วันนี้เรามาดูความรู้สึกนึกคิดของใครคนนั้นกันนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณอยู่ คนที่คุณเองก็ยังนึกถึงเขาอยู่เนาะ แต่ในความนึกถึงตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเองก็คิดถึงแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่โหยหาหรือวิ่งตามเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะในตอนนี้นะคะ ในสายตาของเขาที่มองมาที่คุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณน่ะนิ่งเงียบหายไป คุณ ไม่ได้สนใจอะไรในตัวเขาแล้วอะ ถ้าเป็นทางโซเชียลหรืออะไรอะ คุณก็ไม่ได้โพสต์ ไม่ได้โอยเอ่ยถึงเขา ในทางที่ เรียกได้ว่าเหมือนตอนแรกๆที่ห่างกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมัน เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะนิ่งเงียบหายไปโดยที่เขาเนี่ย น่าจะเป็นคนเลือกเดินออกไปจากชีวิตคุณก่อน นิ่งเงียบออกไปจากชีวิตคุณก่อนแน่นอนน่ะ เพราะว่ามันมี The Fool กับ Nine of Swords Ten of Swords ขึ้นมา เขาเป็นคนเงียบไปนะคะ และในเหตุผลที่เขาเงียบเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าในตอนนั้นน่ะ คุณอาจจะมีประเด็นอะไรกันนิดหน่อยอะเนาะ บวกกับว่าในตัวเขาเองน่ะ ยังรู้สึกว่าตัวเขาอะ ยังมีโอกาสที่จะเลือกได้มากกว่านี้ หรือต้องการที่จะไปเจอใครต่อใครที่ดีกว่าคุณ หรือได้เจอใครที่หลากหลายมากกว่านี้ คือเขาก็รู้สึกกับดีกับคุณนะในตอนนั้น แต่ในความรู้สึกตอนนั้นคือเขายังอยากใช้ชีวิตโสดๆ ยังอยากที่จะดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าคนไหนที่จะถูกใจ คนไหนที่จะเหมาะสมกับเขาที่สุด แต่ท้ายที่สุดแล้วนะ มาจนถึงวันนี้ คือเขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครต่อใครก็ตาม กลับกลายเป็นว่าสุดท้ายก็มาหยุดอยู่ที่คุณนะ หัวใจเขามาหยุดอยู่ที่คุณ ซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ เขาอะหยุดอยู่ที่คุณตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เห็นคุณแล้วรู้ตัวไหม แต่ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเขายังอยากที่จะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ไง มันเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมรับอะว่าเขารักคุณ มันเหมือนกับว่าเขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าเขารักคุณหรือเปล่า จนเมื่อวันหนึ่งเนี่ยคุณและเขาได้ห่างกันไปอะ มันถึงทำให้เขาได้รู้สึกตัวนะคะว่าจริงๆแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเขารักคุณมาตลอด รักมาตั้งแต่แรกเห็นเลยด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าเอ่อตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เขาได้ไปเจอใครต่อใครอะนะคะ มันไม่มีใครที่ดีท่าได้เท่าคุณอะ ไม่มีใครที่จะ เป็นหนึ่งเดียวในใจ ที่เขาคิดถึงและนึกถึงตลอดเวลาได้เท่าคุณน่ะ แล้วสิ่งที่เขามองมาที่ตัวคุณคือ คุณคือคนที่เพียบพร้อมมีคุณค่ามีคุณสมบัติในทุกๆด้านน่ะที่จะเป็นคู่รักคู่ชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นแบบนั้นเลย ในเวลาที่ห่างกันไปเนี่ย เอ่อ เขาได้คิดทบทวนกับตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าคุณเนี่ยคือคนที่เขารักมากที่สุดนะคะ คงไม่มีใครที่เขาจะรักได้มากไปกว่านี้แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาด้วย ตอนนี้เขาเครียดมาก คิดมาก คิดหนัก เรียกได้ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยล่ะค่ะ จากหน้าไพ่เนี่ยคือทุกๆห้วงเวลาเขาคิดถึงแต่คุณน่ะ เขาคิดถึงเรื่องคุณ คิดถึงอยากเริ่มต้นใหม่ อยากขอโอกาส อยากบอกรัก คิดถึงรัก อยากทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้น อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีกับคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม แล้วเขาคิดว่าเขาจะทำตัวให้ดีขึ้นมากกว่าที่เคยเป็น เหมือนกับว่าเขาอยากจะปรับปรุงตัวให้เป็นคนที่ดีที่เพียบพร้อม เหมาะสมที่จะอยู่คู่อยู่เคียงข้างกับคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือน มันชัดเจนในหัวใจของเขาแล้วอะว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ เอ่อ ไพ่ใต้สำรับเป็นสามเหรียญนั่นก็หมายถึงว่าเขาเริ่มต้นที่จะคิดที่จะ เอ่อ คิดข้อความนะคะ หรือ เอ่อ คิดที่จะสื่อสารกับคุณแล้วในเวลานี้นะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเริ่มมาสอบถามกับคนรู้จักคนที่คุณเคยรู้จักเพื่อนสนิทหรือญาติญาตินะคะ หรือมาขอความช่วยเหลือกับใครบุคคลที่สามเนี่ย เอ่อ ให้ช่วยเนี่ยช่วยเจรจาช่วยพูดถึงคุณหรืออาจจะแบบ มาสอบถามข้อมูลอะไรหลายๆอย่างในตัวคุณนะคะ ในตอนนี้นะ เขากำลังคิดแล้วก็พิจารณาถึงรายละเอียดทุกๆอย่างเลยนะคะ ที่เขาจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เรียกได้ว่า ถึงแม้ว่า เขารู้ตัวว่าคุณอาจจะไม่ให้โอกาสเขาด้วยซ้ำนะ เพราะหน้าไพ่มันเหมือนกับว่าเขาก็คิดเหมือนเผื่อใจไว้อะ แต่เขา ตั้งใจแล้วค่ะว่า ถึงแม้ว่าผลมันจะออกมายังไง แต่เขาจะ action ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะติดต่อ เขาจะ ลองขอโอกาสคุณอีกสักครั้งนะคะ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้สถานะเดิมก็ ขอในความเป็นเพื่อนหรือมีคุณในชีวิต ให้เหมือนเดิมก็ยังดีอะรู้ตัวว่าการแข่งขันการลงแข่งครั้งนี้มันอาจจะพ่ายแพ้แต่เขาก็ตั้งใจที่จะลงแข่งแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดด้วยนะคะบางทีนะคะในตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่านี่มันคือโอกาสสุดท้ายสำหรับเขาแล้วล่ะค่ะถ้าเขาไม่ทำอะไรในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะไปเป็นของคนอื่นก็เป็นได้นะคะเพราะดูแล้วเนี่ยในตัวคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีแต่คนอยากจะเข้าหา อยากจะเป็นเจ้าของอยากจะจับจองกันทั้งนั้นเลย อืมตัวเขาเนี่ยก็มีความคิดมากกังวลอย่างหนักเลยนะแต่จากหน้าไพ่นะคะถึงแม้ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนอ่ะเขาก็พร้อมที่จะสู้เพื่อคุณค่ะเรียกได้ว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะคะสำหรับคุณเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะยอมรับได้เสมอค่ะ